สวัสดีค่ะ วันนี้บีบีจะพาทุกคนมารับชมเ, เทศกาล festival นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ นี่ก็จะมีหลายแบบนะคะ ก็เดินชมเดินเลือกกันนะคะ วันนี้คนมาดูเยอะนะคะ มีหลายขนาดหลายแบบหลายโมเดลมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ได้มองก็ยังดีนะคะ ก็แต่ละหลังแต่ละคันนะคะ สวยมากๆเลยเนาะก็จะแตกต่างกันไปค่ะ เพื่อนๆดูตามภาพนะคะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอคั่นระหว่างกลางแล้วก็ช่วงท้ายๆนะคะโอ้ยรุ่นนี้ออโตมอสนะคะ เปิดประตูปุ๊บที่เหยียบออกมาปั๊บ นี่ <laughs> คันนี้สามีบอกว่าถ้าเธอมีใบขับขี่เธอขับได้เพราะเป็นเพราะเป็นเกียร์ออโต้ สวยอ่ะ
Men alltså,
คัด
jag har ju, kan ju rymmas en hel kennel.
ข้างหน้ากว้างน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะเนี่ย กว้าง จากคนขับ แล้วก็มีประตูข้างเดียวนะคะ ข้างคนขับออก ส่วนข้างคนนั่งไม่มีที่เปิดประตู จะต้องออกด้านนู้นนะคะ โอ้ยสวยสวยสวย ถูกลอตเตอรี่จะซื้อเลยนะเนี่ย ว้าว ทิกอม
Nej, jag funderar på, det är inte ens en växelspak.
ค่ะเรามาแอบดูกันต่อนะคะ ก็จะมีด้านนอกนะคะที่เป็นรถบ้านแล้วก็เป็น husvagn นะคะ husbil นะคะ ตั้งเรียงรายกันเต็มเลยค่ะ หลายแบบหลายโมเดล สิ่งที่แตกต่างกันคือขนาดความยาวแล้วก็ความกว้างนะคะ อันนี้ก็เป็นรถบ้านนะคะ อันนี้ก็จะกว้างขวาง กว้างขวางกว่าที่ของเรามีนะคะ นี่ก็คือส่วนด้านหลังนี่ครัวห้องน้ำแล้วก็เตียง มันจะพื้นที่มันจะจะดูกว้างขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะคะ นี่ก็ห้องน้ำแล้วก็จะเป็นครัวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถพับโต๊ะออกแล้วก็ปูเป็นเตียงได้อีกนะคะ ข้างบนนี่จะเป็นที่นอนนะคะ แล้วก็ดึงลงมา อันนี้จะกว้างขวางมากกว่านะคะนี่ก็ดูเอาอันไหนที่ว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ของแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ บางคนก็สะดวกแบบรถบ้านนะคะ แต่พอดีเรามีเรือด้วย เราก็ใช้รถบ้านขับลากเรือนะคะ ก่อนหน้านี้เราใช้รถยนต์ลากรถบ้านนะคะ แล้วก็ตั้งแคมป์แล้วก็ออกไปตกปลานะคะ แต่ตอนนี้มีเรือก็จะอีกกิจกรรมอีกอีกแบบหนึ่งเนาะก็สวยๆค่ะ ราคานี่เลย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน โครนนะคะ ก็เท่ากับราคาบ้านนะเนาะ ส่วนมาก คืนรถมือรถใหม่รถมือหนึ่งมันก็แพงอะค่ะ อันนี้เราใช้เราก็ใช้มือสอง แต่ว่าสภาพยังดีอยู่นะคะ บางคนก็ขอทดลองใช้นะคะ บางคนก็ลองเช่าในช่วงหน้าร้อนลองเช่าขับดูว่า เออ ถ้าเป็นครอบครัว บางบ้านไม่บางรถนะคะ มันก็จะมีแบบเป็นเตียงเด็กสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเตียงเดี่ยวสองอันแยกกัน แล้วแต่โมเดลนะคะ ก็ ลองเลือกดู อันนี้ก็สวยดีเนาะ เป็นครัวสีขาว นี่ แล้วที่ชอบก็คือ พวกเราชอบตกปลานะคะ เนี่ย เป็นแบบเนี้ยจะดี มันก็จะเป็นเหมือน อ่า ความร้อนนะคะ ขึ้นมาเป่าเสื้อผงเสื้อผ้าให้มันแห้ง ผ้าขนนงขนหนูอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ดีนะคะ ทำความร้อนพื้นก็จะเป็นระบบทำความร้อนนะคะ ก็มีใช้ทั้งแก๊ส ใช้ทั้ง ไฟฟ้า ว่าเราจะใช้อะไรแบบไหน สวยดีเนาะ ก็ ก็มาเลือกดู เลือกชมกันนะคะก็เปิดให้ดู
Men, men eh, det är inte så att det vad heter det?
เยอะแยะ อันนี้ด้านนอก ด้านในก็ ก็มีเยอะ
Ja, det
เยอะแยะเลยนะคะ แบบมือสองก็มีนะคะ แล้วแต่กำลังคนเนาะ เนี่ย เยอะแยะ แบบนี้นะคะ สวีเดนเราเรียก Husvang นะคะ ใช้รถยนต์ลากขับเคลื่อนนะคะ ส่วนที่เป็น รถ แบบนี้นะคะ เรียกว่า Husbil นะคะ ก็เป็นรถบ้าน แบบนี้รถบ้านจริงๆนะคะ ถ้าแบบนั้นภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคาราวาน ประมาณนี้ค่ะ เท่าที่รู้ นี่ อ่ะ Vilken bil vi ska köpa? Bestämma nu.
Ja.
อ๋อ jättefin นะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเนาะ ค่อยเอา อันนี้ก็จะเป็นรถ รถบ้านนะคะ รถลาก อันนี้จะเป็นครัวด้านหน้าเลย นะคะนี่ ครัวด้านหน้า โอ้ กว้างขวางมากเลย มี เตาอบด้วยนะคะ แล้วก็เตาไฟฟ้า อะไรเนี่ย använd el หรือวะฮะ อะไร
Det är gas.
โกส อ๋อ ใช้แก๊สนะคะ ไหน เปิด นี่ โอเค ว้าว อุ้ย อันนี้ครัวด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ โซฟาอยู่ทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไว้ติดทีวี Vad är kylskåp då?
อ๋อ <laughs> อันนี้จะเป็นตู้เย็น ว้าว อันนี้ เยี่ยมเลยนะคะเนี่ย กว้างขวางมากเลยครัว นี่ก็เป็น ที่นั่งนะคะ ดูราคาสิคะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันนะคะ อันนี้ก็ใช้รถยนต์ลากนะคะ ก็ต้องดูน้ำหนักด้วยว่าจะต้องใช้รถยนต์ประเภทไหนใช้ใบขับขี่ประเภทไหนนะคะ โอ้โห ลักชัวรี่ นี่ ปลายเตียง มีหน้าต่างด้วย เลิศน่ะ แบบนี้สามารถกลิ้งตกได้ทั้งสองคน <laughs> ประตูห้องน้ำนี่ก็ปิดได้นะคะ ปิดกัน ให้ดูหน่อย ก็จะเป็น ห้องน้ำ ค่ะ ก็มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลือกเอานะคะ เราไม่ได้เป็นเจ้าของเรามามองไว้ก็ยังดีนะคะ ก็ใช้คันนี้ไปก่อนนะคะ พาเหมียวน้อยไปแคมปิ้งนะคะ ตอนนี้ก็หมดฤดูกาลแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็เก็บภาพสวยๆจากหน้าร้อนมาฝาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ